สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษากับดิฉันนิตยาดวงแก้วค่ะ คุณผู้ชมคะจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้โรงเรียนที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดนะคะ ต้องปิดเรียนค่ะ และนักเรียนเรียนออนไลน์ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ ทางประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กังวลหาก สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ไม่สามารถเปิดเรียนได้ตามปกติจะกระทบกับการรับนักเรียนค่ะ ดร.เอกชัยกี่สุขพันธ์ ประธานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กล่าวภายหลังการประชุมคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือกพฐว่า สิ่งที่กังวลและเป็นห่วงในขณะนี้คือหลังวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ จะสามารถเปิดการเรียนการสอนได้เป็นปกติหรือไม่ หากไม่สามารถเปิดการเรียนการสอนได้ จะกระทบต่อการรับนักเรียนเข้าเรียนต่อ ดังนั้นที่ประชุมรับทราบการปรับกฎเกณฑ์การรับนักเรียนระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่ คือไม่ให้นำผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต มาเป็นส่วนประกอบในการคัดเลือก ซึ่งทางสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้มีการประกาศออกไปแล้ว โดยที่ประชุมได้เห็นด้วยกับประกาศดังกล่าว เพราะหากเป็นการให้เด็กสมัครใจสอบนั้น ก็ไม่ควรนำมาเป็นส่วนประกอบในการคัดเลือกเด็กเข้าเรียนต่อ และสถานศึกษาก็ไม่ควรพูดในเชิงบังคับให้เด็กต้องมาสอบ โอเน็ต ค่ะ
สืบเนื่องนะครับ จาก กำหนดการและแผนการเดินทางครับ ไปจังหวัด ร้อยเอ็ดครับ วันที่อาทิตย์
สิ่งที่กังวลก็คือเรายังไม่มั่นใจว่าจะมี การเปิดเรียนได้หรือไม่หลังวันที่สามสิบเอ็ด นะก็มีการคุยกันว่าถ้าเปิดเรียนไม่ได้ขั้นตอนจะไปแบบนั้นแล้วมันจะกระทบเรื่องของการรับนักเรียนเข้าเรียนต่อ วันนี้มีการปรับแล้วก็รับทราบเรื่องการปรับกฎเกณฑ์การรับนักเรียนมหนึ่งกับนักเรียนมสี่ก็คือไม่ให้มีการนำผลโอเน็ตเข้ามา ตามนโยบายนะฮะก็รับทราบสิ่งที่ทางสพทประกาศไปแล้ว ก็เห็นด้วยตามนโยบายเมื่อไม่มีการทดสอบโอเน็ตเป็นบังคับเป็นความสมัครใจก็ไม่ควรนำผล เข้ามาเป็นส่วนในการคัดเลือกนะครับ แล้วก็มีการพูดกันเสนอว่า โรงเรียนจะให้เด็กสอบโอเน็ตเป็นความสมัครใจแต่ต้องขอให้ทางผอ.นะหรือว่าทางหน่วยงานเนี่ยไม่พูดในลักษณะเชิงบังคับ เพื่อให้เด็กมีความรู้สึกว่าจะต้องมาสอบอะไรเงี้ยนะก็อันนี้เป็นอิสระของเด็กจริงๆ